สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูน ผู้บ่าวนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับมื้อนี้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงาม และก็ช้างงาม <laughs> ของเสี่ยว่อโอ้ยมีแฟนคลับเข้ามาเม่นเสี่ยว่อว่าซั่นแม่นอีหลีบ่ครับพ่อเสี่ยว่ออีหลีบ่ ฮะ
<laughs> เขาก็เอื้อนไปสั่นละ
<laughs> โอ้ยสุดยอดนะครับ
เขาก็เอื้อนไปสั่นละ
ครับพิกัดบ้านคำสังบอตำบลน้ำปีกอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับมื้อนี้บ่าวจูนอยู่กับพ่อวอนะครับเนาะมื้อนี้อีพ่อสิเปิดที่แรกตั้งใจว่าสิเปิดให้บ่าวจูนเบิ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งหนึ่งสาวแต่ว่าโทษแรงลบเราบ่ไหวสิเปิดให้เบิ่งทั้ง3เลยนะครับ <laughs> เมื่อเบิ่งสาวแรกนะครับท้ายสูงประมาณ140กว่าๆนะครับเนาะเกือบๆ145ถึงบ่พอว่า
ถึงอยู่
ถึงอยู่นะครับเนาะ
140บวกกันละ
140บวกพี่น้องแข้งขาถือว่าใหญ่ครับถ้าเทียบลำโตเพิ่นนะครับเนาะแข้งขางามนะครับลำโตยาวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าพี่น้องสีแดงองค์ตรงเลยออกเป็นสีเม็ดขาข้าวเปลือกข้าวเหนียวนะพ่อเนาะ
ครับครับ
แข้งขาใหญ่คลิปหูดำออกโบดครับเพิ่นน่าสิมีเลือดบามันอยู่นะพ่อเนาะ
เลือดสูงเลยล่ะ
เลือดสูงเลยเนาะพ่อเนาะ หน้าเอิกกว้างพี่น้องข้อสร้างงามครับหน้าเอิกกว้าง เล็บ งามนะครับ
เรียบงามข้างหน้า
เล็บงามอันนี้คือเล็บธรรมชาติเนาะพ่อเนาะ
ธรรมชาติเลยล่ะ
ท่านนี่เฮ็ดถ้าเฮ็ดสีงามกว่านี้
งามกว่านี้บ่ได้แต่ง
แต่ว่าขาเพิ่นถือว่างามนะครับเนาะเรื่องแบบกระชับเลยพี่น้องกระชับ เรื่องนี้ยาวนะเอิกที่ต่อใส่กันนะเอิกนั่นหมายความว่าง่วงยังสีหนาไปหนานะพ่อเนาะ
แม่น
ง่วงสีหนาไปอีกหนาท้องน้ำเหลือหลายพี่น้อง พ่วงหางยาวนะครับ อุ้ยถ่ายเบิ่งที่พี่น้อง สุดยอดเลยครับโค่นหางกลมเครื่องดำนะครับ นมซีนะครับมีติงบอพอ
บ่
บ่มีเนาะครับเนาะโอ้เหลือหลายครับเหลือหลายท้องเหลือหลายเจงว่าเต็มนี่อีกเนาะพ่อเนาะเต็มนี่อีก
นมซี ครับ ครับไปหลายๆอยู่
ผสมไปแล้ว
สมเรียบร้อยนั่นละใบมันนั่นละ
ใบ KF31 นะครับผสมไป เดี๋ยวบาจูนเบิงวันที่ผสมก่อนพี่น้อง สมวันที่9สิงหาที่ผ่านมาครับ กำหนดคลอดพฤษภาปีหน้า9สิงหากะ20มื้อ ถึงบอกเหรอ
20 มือพอดี
20มื้อพอดีรอบพอดี
ผ่านรอบพอดี
ผ่านรอบพอดีพอดีครับเปิดไว้เท่าใดพ่อ
79ต่อรองได้
79,000 บาทนี่คือราคาห้องงัวแม่นี่เพิ่นมักให้ถูตัว <laughs> ถ้าบ่ถูละย่างโลดพี่น้องเบิ่งติล่ะขาบ่ทกบ่ถอนครับย่างแล้วดีให้พี่ให้น้องได้เห็นท่าย่างเพิ่นนะครับเนาะแข้งขาหน้าขาใหญ่พี่น้องสุดยอดเลย 79,000 บาทให้เบิ่งด้านหน้าพี่น้องพี่น้องเบิ่งกับบาวจูนด้วยครับเบิ่งด้านหน้าถ้าเพิ่นบ่มีเขานี่ ห้วย เลือดสูงเลยนะพ่อเนาะ
แสนแสนแสน
<laughs> เป็นแสนเลยดิ
แสน
เดี๋ยวไปเบิ่งท่าเบิ่งพี่น้องพุ่นนี่ท่านี่คือสไตล์บามันเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
ถ้าบ่มีเขาเนาะหัวมันสิแหลมๆเนาะ
ถ้าว่ามีเขาก็จะว่าแสนพุ่นแหล้ว
โอ้ อ๋อย้อนมีเขาเลยเปิด 79,000
เปิด 79,000
โอ้
พอ
ยถ้าบ่มีเขานี่เป็นแสน
ครับ
อุ้ยหลังไงเปเลดเฟส 79,000 บาทนี่คือ ตัวที่หนึ่งอ่ะผูกไว้ก่อนพอเดี๋ยวเฮาสิมาเบิงตามที่แฟนคลับเรียกร้องนะครับเนาะ <laughs> ดื้อพ่อสมควรพี่น้องเบิ่งที่ล่ะเอา <laughs> ผูกไปเลยพ่อผูกไปเลย ถ้าบ่ถูบ่มัดเพิ่นก็เป็นแนวนั้นนะครับ มาเบิ่งแม่นี่พี่น้องเอาตัวแม่ก่อนนะพ่อเนาะ
เอาแม่นี่ก็ได้โอ้พ้นบ่
แม่นี่นะครับท้ายสูงประมาณ160ได้บ่พอ
60กว่า
60กว่านะครับลำโตยาวโหนกยาวเพิ่นได้ลูกจักโตแล้วพ่อ
ตัวลูกตัวแรกขายไป140,000ครับตัวนี้
ลูกตัวแรกขายไป 140,000ตัวที่สองในท้อง
ครับเนี่ย ตัวนี้สองในท้อง
ลูกตัวแรกนี่คือน้องสไป
น้องสะใภ้ตายไปแล้ว
โอ้ยน้องสไปถ้าพี่น้องจำได้ครับบ่าวจูนเคยมารีวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะน้องสไป
นั่นละสะใภ้เขาเอิ้นสะใภ้ละ
<laughs> บ่น่าเชื่อบ่น่าเชื่อว่างัวแบบนี้ทรงลูกงามแฮง <laughs> บ่แม่นผู้ขี้ฮ้ายเด้พี่น้องคำว่างัวแบบนี้คือเพิ่นเป็นบราห์มันเลือดสูงนะพ่อเนาะ
ครับ
มีเลือดบราห์มันนะครับนม เต้าหนึงเพิ่นไปใส่
สี่ติงนั่นละ
หรือมันติดกันแห้งบ่โอ้ยมันติดกันแห้งพี่น้องบ่าวจูเลยเห็นเป็นสาม
ติดกัน
<laughs> สูตรนี่อันหลังชิดหนาแยกนี่ได้ลูกตัวเมีย แม่นบ่
100% ว่า100% หมดละเที่ยวนี้ก็ได้
ว่ามัน 100% นะครับเนาะถ้าหลังชิดหนาแยกนะครับงัวอีพอเพิ่นเอาไผเอาผ้ามาว่างไว้นี่นี่ <laughs> งัวพอเพิ่นบ่ได้ออกจากคอกเล็บเพิ่นก็เลยยาวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
บ่ได้ย่างปานใดครับนี่คือแม่ของน้องสไปถ้าพี่ทองถ้าน้องเคยเห็นนะครับอุ้ยหน้าเอิกงามพี่น้องเอิกกว้างนะครับนี่แม่บอกแม่พันธุ์สไตล์เพิ่นแนวนี้พี่น้องหน้าเพิ่นงาม
2 ปีแล้ว
บ่เปิดราคา
ราคาบ่ทันเปิดครับตัวนี้
ครับหลัง
บ่กล้าเปิดครับ
หลังเปเลยพี่น้องพุ่นหลังงามแห้งครับเป็นบราห์มันเลือดสูงครับพี่น้อง
มัน8 เดือนแล้วเต็มแล้ว
8 เดือนแล้ว
ครับ
นะครับเนาะอู้งามแห้งพี่น้องใหญ่นะครับ นี่คือ แม่ของน้องสไปบ่เปิดราคาแต่ว่ามี
บ่ครับบ่ มีแฟนคลับอยากเบิ้งก็เลยเปิดให้เบิ้งเพิ่นอยากเห็น
พี่น้อง เพิ่นอยากเห็น ครับลูกงามซ้ำนี่แม่แบบใด
ครับ
จังซี่ก็เลยเปิดให้เบิ่ง
ครับ โทรมาถามเบิ้งเอา
ครับให้โทรมาถามเบิ่งเอาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โทรมาถามเบิ่งเอาส่วนเรื่องราคาแต่ว่าบ่าวจูนเห็นรูปเพิ่นแล้วครับพี่น้อง จำบ่ได้ว่าคลิปใดนะครับจำบ่ได้ว่าคลิปใดคลิปแรกๆเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ประมาณ บ่ถึงหลักร้อยดอกครับลูกสไปเพิ่นเปิดไปแสนกว่าๆขายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อย
ตอนที่ขายไปสไปซ้ำนี่แม่นบ่พ่อประมาณนี้บ่
10 เดือน10 เดือนกับ17 มื้อขายไป
10 เดือนกับ17 มื้อ
ครับ
ขายไปแสนกว่า
140,000ครับ
พี่น้องทั้งไหนมาเอาไป
ทั้งศรีสะเกษครับ
ทั้งศรีสะเกษ แม่นี่ก็ใช่ย่อยได้พี่น้องอันนี้เพิ่นอายุจักเดือนแล้วเนี่ย
อันนี้16 เดือนครับ
16 เดือน สูงประมาณ140เนาะพ่อเนาะ
140 บวกครับ
140 บวกนะครับ ลึก หนา กว้าง มาเบิดพี่น้องเบิ่งหลังมันติล่ะศอกเตินมึงติ
ลูกสาวหุดตัน
ลูกสาวหูตันมีใบเพิ่นบ่
ใบนี่เขาเจ้าบ่ให้มาครับแต่ว่า 100% ครับ
100% นะครับ
รับประกันได้
พอลองเอาอันนั้นศอกไปทาบหลังเพิ่นกันนะ
<laughs> พูดแล้ว
ศอกหนึ่งอีหลีบ่ได้เว้าเล่นเด้พี่น้อง
ศอกหนึ่ง ศอกหนึ่งครับ
<laughs> ศอกแบบบ่แม่นศอกกำมือเด้ศอกแบมือพร้อม
ศอกแบะเลยครับศอกแบะเลย
<laughs> ศอกแบสุดศอกคอพอดีพอเพิ่นก็บ่แม่นคนผู้สั่นคือบ่าวจูนเด้พี่น้อง <laughs> สูง
เพี่หางมันต้องสองมุมมือได้หาง
170 กว่า โอ้ยสุดยอดแข้งขาใหญ่นะพ่อเนาะ
ครับ
ครับนี่คือสไตล์ งัวบราห์มันเบิ่งหางล่ะพี่น้องปื้ย
สองมือครับ
<laughs>
สองมือครับ
สองมือเอาสองมือเลย
ครับสองมืออย่างที่ทอ
โอ้ประมาณสองมือถ้าเทียบใส่ฝ่ามือบ่าวจูน
ครับสองมืออย่างที่ทอ
เบิ่งที่ล่ะพี่น้องฝ่ามือบ่าวจูนได้เครื่องเดียว <laughs> ได้เครื่องหาง <laughs> โอ้เป็นตอนซ่อนแห้งครับเครื่องดำนมซีหัวเนาะพ่อเนาะบ่มีติ่ง
ครับ
พ่วงหางใหญ่ใหญ่แล้วก็ยาวพร้อมพี่น้องเทิงใหญ่เทิงยาวรับกับหางเพิ่นเนาะครับรับกับโคนหางเพิ่น
ละ
บราห์มันเลือดสูงเพราะว่าเพิ่นว่าเป็นลูกฮูตัน
บ่อยากเปิดดอกแต่ว่าเพิ่นอยากให้เปิดให้ก็สิเปิดบ่ลองมึง
ครับมีพี่น้องอยากให้เปิด
ผมบ่อยากให้เปิด
โทรมาหลายรอบแล้ว
ครับ
เปิดให้แน่แล้วก็อยากเห็นตัวจริงพร้อม
ครับอยากเห็น
ว่าลูกสาวฮูตันเป็นแบบใดเปิดไว้เท่าใดพ่อแม่นี่
130,000ครับ
130,000 บาทราคาห้องเนาะครับเนาะ
ครับ
บ่าวจูนเห็นหนังนี่ หายห่วงเลยพี่น้องหนังหนาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หนังหนา
หาบ่มีครับหายากผมหาหลายหาอิดแล้วมันบ่ได้ก็เลยบ่อยากเปิดราคาซื่อๆผม
ถือว่า <laughs>
พ่อไปฟังคักๆโลดมันหาบ่ได้ครับ
มันหาแบบนี้บ่ได้
ครับมันหาแบบนี้บ่ได้ผมหามาเนี่ยก็สิพอ10
หายาก
เดือนล่ะ มันก็พอตัวเดียวก็เลยบ่อยากเปิดนะ
ครับ แสดงว่างัวแม่นี่ตั้งแต่พอเริ่มหายังเป็นงัวน้อยอยู่
ครับซื้อมา9 เดือนครับ
<laughs> ซื้อมา9 เดือนแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยสุดยอดพี่น้องขวัญอยู่หม่องนางทับเนาะครับเนาะ
ซื้อมาแต่ราคางัวบ่ทันแลนครับ งัวตัวนี้
9เดือนที่แล้ว
ครับ
ตั้งแต่ปีใหม่พุ่นละ
ครับปุ่นละ
ครับ
ปีใหม่
อยู่คอกโดนแล้ว
โดนละครับ
แข้งขาใหญ่
4-5 เดือนแล้ว
ขาเทียงงามเลยพี่น้องขานี่ถือว่างามเนาะพ่อเนาะแข้งขาใหญ่130,000 บาทราคาห้อง
ครับ
บานที่นี่ พี่น้องเดี๋ยวบ่าวจูนสิให้เบอร์โทรอีพอเพิ่นเด้อพ่อเพิ่นจำบ่ได้ <laughs> บ่าวจูนสิเป็นคนอ่านเองนะครับ <laughs> ใครสนใจงัวของคุณพ่อนะครับโทรมาเบอร์ 082 267 4703 พวนะครับเดี๋ยวบ่าวจูนสิขึ้นเป็นตัวเลขไว้ให้อีกรอบนึง ตัวนี้
ยกข้อขึ้นได้ลูก
ถ้าบ่บอกว่าลูกฮูตันพ่อนี่บ่าวจูนคิดว่าน่ะอีกเป็นอีกพ่อหนึ่งเด้อ แม่นบ่คุณพ่อ
พอได้เค31บ่
<laughs> หมออีกพ่อหนึ่ง <laughs> ที่มันมีสัตว์สอดออกมาแนวนี้นะ
ยังบ่ฮู้แต่ว่าเป็นลูกฮุตตัน 100% ครับตัวนี้
แต่ว่าเพิ่นเป็นลูกฮูตัน 100%
ครับ 100% เสื้อถือได้ครับ
นะครับโอ้สุดยอด
มอง
บ่าวจูนมากแง่พี่น้องหางเบิ่งติล่ะ
เอามา เนี่ยเขารับประกันเลยครับ
ครับ
ว่าตัวนี้ฮุตตัน 100%
หางนี่แบบ หางแง่แม่นบ่
ครับ
แบบนี้เรียกว่าหางแง่เนาะ
มันหายากครับหางอย่างนี้
โอ้ยหายากอีหลีบ่าวจูนเพิ่งเคยเห็นครับหางยังไงยังสิเพิ่งเห็นตัวเป็นๆส่วนมากเห็นแต่ในรูปเนาะพ่อเนาะ
ครับหาบ่มีครับ ครับ
ครับโอ้ยสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนก็ขอบคุณพ่อว่าเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้บ่าวจูนมาเบิ่งงัวงามๆมื้อนี้ครับอาจจะมีนอกรอบอยู่ดอกแม่นี่ <laughs> แล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน
<laughs>
ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนหาเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ